รถตู้ที่น่าใช้ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีที่เขาให้มาเนี่ยมากมายเลยนะครับ รวมไปถึง body chassis ก็จะเป็น body chassis เดียวกันกับ Lexus ที่ราคาไปถึงเลข เจ็ด ล้านกลางเลย การนั่งที่นิ่มขึ้น กระชับขึ้น firm ขึ้น ออปชันที่ให้มากขึ้น อันนี้คือดีกว่ารถตู้ยุโรปเยอะ ๆ เลยต้องพูด
Most people do not engage in a methodical process of questioning, evaluation of assumptions, investigation,
I decided to play it safe and I shouldn't.
information gathering.
In a hoodie with my face all crooked. Suckers hate, it's all goody. They just wanna say what you shouldn't. Say what you couldn't do, but look it, they softer than pudding.
สวัสดีครับ รถ ตู้ที่น่าใช้ ที่สุดในปี สองพันยี่สิบ สี่นี้นะครับ
Sweeter than a chocolate chip cookie.
เป็นรถตู้ คันไหนไปไม่ได้
So I punch their number like a bookie.
เชิญทุกคน นะครับ พบกับรถ Alphard
They wishing they could cook me. They wishing they was fishing and could hook me.
แซด สี่สิบ ตัวนี้เลยนะครับผมรายละเอียดเป็นยังไง
They wishing they could tell they man they took me.
เดี๋ยว
But look it,
KevinBKK กับจาน ปั้นจัดให้
I'm always in protect mode.
let's go
I keep my enemies, frenemies in a guess mode. I don't have time for these suckers that be in yes mode. You playing checkers, I'm sorry, but I'm in chess mode. Damn.
โอเคครับ ตอนนี้เควินนะครับอยู่กับรถ Alphard นะครับโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าสังเกตเห็นนะครับ หน้า Alphard ใหม่นะครับ กระจังหน้าสวยสุดๆ เต็มใหญ่นะครับสำหรับลายตัวกระจังหน้าข้างหน้านะครับ เปลี่ยนไปจากหน้าเดิมแบบเห็นได้ชัดเลย ตัวใหม่โคตรสวยนะจานปั้น สวยมาก หน้าตาดู aggressive ดุดัน เดี๋ยวเรามาไล่รายละเอียดกันเลยดีกว่าครับสำหรับรถ Alphard สี่สิบ นะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็น Z Edition ซี วี ที นะครับผม ซึ่งรถตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง สองจุดห้า เบนซินล้วนนั่นเองนะครับสำหรับตัวใหม่นะครับ Alphard สี่สิบ นี้นะครับจะสามารถแบ่งเป็น สาม คลาสด้วยกันคร่าวๆนะครับ ก็ Toyota Alphard นะครับผม ตัวแรกก็จะเป็น สองจุดห้า Super ซี วี ที นะครับผม ซึ่งตัวนี้ครับแน่นอนครับเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้านะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นตัว hev Hybrid นะครับสำหรับตัว Hybrid มีแรงม้า สองร้อยห้าสิบ แล้วก็แน่นอนครับจะมีตัวท็อปที่เป็น สองจุดสี่ เทอร์โบมาแทนที่ตัวที่เป็นเครื่อง สามจุดห้า รุ่นที่แล้ว ซึ่งตัวนี้เครื่อง สองจุดสี่ เทอร์โบจะมีแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ แรงที่สุดว่าง่ายๆนะครับ แล้วก็สำหรับออปชันที่เป็น top option ที่สุดจะมีตัวที่เป็นออปชันภายในแบบ Executive Lounge มาด้วยความหรูหรา และมาพร้อมกับราคาที่แพงนั่นเองนะครับ สาเหตุที่เราพูดว่าทำไมรถคันนี้นะถึงเป็นรถตู้ที่น่าใช้ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ดูจากยอดจองและยอดขายได้นะครับ ในขณะนี้นะครับปลายปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะที่จะเข้า ยี่สิบสี่ เนี่ยมีการส่งรถไปแล้วบ้างนะครับ แต่ว่ายังมีคนที่รออยู่ใน waiting list เนี่ยอีกเพียบเลยนะครับผม เพื่อนๆสามารถซื้อรถที่ศูนย์ก็ได้นะครับผม หรือว่าสามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายตัวแทนรถนำเข้าสำหรับวันนี้เควินกับจานปั้นนะครับ เอาตัวโฉม Alphard Z มาให้ดูนั่นเองนะครับ ซึ่งโฉมนี้แน่นอนเบนซินล้วนนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูเลยสำหรับกระจังหน้านะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับ กระจังหน้าตัวใหม่เนี่ยจะเปลี่ยนไปจากตัวเก่าเลยสำหรับตัวเก่า Daylight ที่เคยอยู่ในไฟนะครับ ตัวใหม่นี้ไฟหน้ามีการเปลี่ยนแล้วเป็นไฟหน้าแบบเฉี่ยวมาก ไฟหน้าจะมีขนาดเล็กลง แต่ว่าสวยงามดูดุดันจริงๆ เพราะว่ามีความกลมกลืนไปกับตัวกระจังหน้า มีการดีไซน์ไปที่แบบเป็น optical illusion นะครับผมเป็น daylight ที่กลมกลืนไปกับตัว กระจังหน้าที่จริง ๆ แล้วตรงนี้จะเป็นโครเมียม แต่ว่าตัวนี้จะเป็นไฟ daylight ซึ่งถ้าเกิดปิดไฟ daylight เนี่ยมันจะเป็นรมดำซึ่งทำให้ดูเหมือนเป็นกระจังชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวเลยนะครับ ดูแล้วสวยงามจริงๆนะครับ ไฟหน้านะครับจะมีลูกแก้วข้างในถึง สาม ตัวเลยนะครับ รุ่นใหม่นี้นะครับผมตัวกล้องเนี่ยจะให้ตัวกล้องมาเป็นระบบกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ ก็คือแถมติดรถมาเลย ไม่จำเป็นต้องมาซื้อใส่เองทีหลัง เพราะนั้นออปชันตัวนี้มาเต็มมาครบจริงนะฮะตัวนี้ไป pre crash system ด้วยโลโก้ Toyota เป็นเรียบหมดเลยนะและระบบ pre crash มาด้วยนะอาจารย์ โหหน้ามันดุเนาะ ชอบมากอะ่ะ เท่จริงๆครับเนาะเพราะนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ตัวกระจังหน้าก็จะมีกล้องอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ สามร้อยหกสิบ แน่นอนครับ พอเรามาดูที่กระจกมองข้างก็จะมีกล้องอยู่ข้างๆนี้ด้วย รวมไปถึงฝั่งขวาแล้วก็ต้องท้ายเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเปิดมาในจอปุ๊บที่รุ่นใหม่ที่เป็นจอสกรีนแบบใหญ่มากนะครับก็จะเห็นตัวกล้องรอบคันให้กับรถคันนี้เลยนะครับ เรามาดูที่ Side Profile นะครับสำหรับตัว Alphard สี่สิบ นะครับ จะเห็นเลยว่าดีไซน์นะครับมีความใหม่มีความเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ จะสังเกตได้จากล้อใหม่ลาย ห้า ก้าน เป็นล้อ สิบแปด นะครับ ที่มาคู่กับตัวรถที่เป็นโฉม สองจุดห้า เบนซินแบบนี้ รัดมาด้วยยางโยโกฮาม่าตัว Advan เลยนะครับสำหรับรุ่น วี ศูนย์ สาม นี้นะครับ สองสองห้า หกสิบ สิบแปด ซึ่งบอกเลยว่านิ่มนวลขับแล้วเงียบกริบจริงๆนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราได้นั่งกันมาเนาะเงียบดีแล้วก็ตัวรถเนี่ย มีการทำ lower นะครับผม lower ตัวรถลงมาอีก หนึ่งจุดห้า เซนด้วยทำให้ขับแล้วไม่มีความโคลงเคลงมีความกระชับ มีความ firm และนุ่มมากกว่าตัว สามสิบ นั่นเองนะครับ รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ สี่สิบ จะมีโลโก้ Toyota Alphard อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เขียนไว้ตรงนี้แบบชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามองหารถ Alphard รุ่นใหม่นะครับ ไม่ต้องดูอะไรมากครับ มองที่ประตูหน้าตรงนี้รู้เลย มีโลโก้เขียนไว้ตรงนี้แบบชัดเจน เพราะว่าตัว Alphard กับ Vellfire หน้าตามันจะคล้ายๆกันเนาะ เพราะนั้นเนี่ยเราดูกันตรงนี้เลยจะได้รู้ว่าโฉมไหน แต่ความจริงแล้วโฉมไหน ก็แล้วแต่บอกเลยว่าสวยทั้งคู่แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบไหน แต่ที่แน่ๆ ทั้งสองโฉมเนี่ยได้มีการใช้ชัสซีเดียวกับตัว Lexus แอล เอ็ม นั่นเองนะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยขับดีมากๆเลยนะครับผม โหก็ถือว่าแบบ Lexus แอล เอ็ม นี่ก็คือเป็น flagship แล้วอะรถตู้ flagship ของ Lexus ตอนนี้ราคาอยู่ เจ็ด ล้านกว่านะ เจ็ด ล้านกว่าสำหรับตัวที่เป็น four seater นะครับตัวท็อปส่วนตัวนี้ก็ถือว่าราคาดีนะสำหรับราคารถ สี่ ล้านหน่อยๆ แต่เราได้แชร์ชัสซีเดียวกันกับตัวรถ เจ็ด ล้านกว่า เราอยู่ในยุคสมัยนะครับ ต้องบอกทุกคนว่าอยู่ในยุคสมัยปี สองพันยี่สิบสี่ นี้สำหรับคนที่ซื้อรถตู้เหยียบ สิบ ล้านนี่กลายเป็นเรื่องไง ปกติทั่วไปแล้วนะครับเนาะเพราะรถตู้เดี๋ยวนี้จะมาอยู่ในแวดวงนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ หรือว่าบ้านของคนไหนที่เรียกว่าบ้านรวยใช่ไหมเป็นคนบ้านรวยนะครับก็จะมีรถเหล่านี้ติดบ้านเอาไว้ตลอดนะเรียกว่าเป็นรถสามัญประจำบ้านนะครับผมสวัสดีครับคนรวย <laughs> ดีไหม นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากเลยนะครับ ท้ายของ Toyota Alphard นี้นะครับผมจะเห็นเลยว่าตัว rear tail lights นะครับจะได้มาเป็นแบบ สาม ขีดใหญ่ ๆ เลยเนาะจะเป็นตัวไฟท้ายที่ดูแล้วโฉบเฉี่ยวกว่าโฉมเดิมมากโฉมเดิมจะเป็นแค่เส้นธรรมดา ตัวรถดูโค้งมนขึ้นกว่าเดิม ตัวเก่ามันจะตัดปึ้งตันๆอย่างงี้นะแต่พอเป็นตัวนี้มันจะมีความโค้งมนเห็นว่ามีเอวครับรถมีเอว มีเอวมี shape นะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้สวยมากพร้อมด้วยกิมมิคเวลาเปิด ฝาท้ายนะครับผมเพื่อนๆ ถ้าอยากเปิดฝาท้ายในที่แคบ นะครับผมสามารถเปิดได้ตรงที่เดิมเลยนะครับ ตัวนี้ มีที่เปิดนะครับ สามารถดึงตรงนี้ได้จะเป็นการเปิดแบบอนาล็อก สมมุติเราจอดรถแคบๆ ใช่ไหมพอเราสามารถดึงตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องกดแล้วมันจะดีดทุกครั้ง เพราะว่าตัวเก่ามีตัวเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราปิดไปก่อน สมมุติเราอยู่ที่แคบเราเปิดได้แค่นี้ เป็นการเปิดแบบอนาล็อก เดี๋ยวเราปิดนะครับปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ที่ ปกติที่เป็นที่สูงทั่วไปเรามีสวิตช์หลบอยู่ตรงนี้ นะครับทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดแบบ fully load ได้เลยอย่างนี้ฮะ เป็นไง มีสวิตช์ซ่อนไว้อยู่ใต้ไฟท้ายฝั่งซ้ายนะครับผมอย่าลืมนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเปิดปุ๊บนี่ขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับสำหรับใครที่อยู่ที่แคบก็อย่าลืมนะครับใช้ที่เปิดแบบอนาล็อกก็คือจะเป็นตัวสวิตช์เดิมเหมือนรุ่นเก่า แต่ว่าตัวนี้พอกดที่เดิมแล้วเอ้ยเพื่อนๆงงว่าทำไมมันไม่เด้งขึ้นมานะครับมันจะเป็นแบบอนาล็อกนั่นเองทำให้หยุดอยู่ตรงไหนก็ได้ นะครับแต่ถ้าตัวนี้ เราเปิดแล้วเราก็ปิดได้ด้วยนะฮะกดทีเดียวเลย นี่เป็นไง สวยงาม สวยงามสำหรับสไตล์รถตู้คนรวยนะครับ <laughs> เนาะ รถสามัญประจำบ้านสำหรับคนมีตังค์ต้องพูดอย่างนี้นะครับผมเป็นไงอยากได้ยัง อย่าพึ่งเข้ามาดูข้างในก่อนมา ดูข้างในก่อน เชิญเลยครับจาน <laughs> เชิญเลยครับท่านปั้นครับ เป็นไง ดีไหมอ่ะมาเดี๋ยวลองดูข้างในกันสำหรับตัวนี้นะครับมา เบาะรุ่นใหม่ เบาะรุ่นใหม่แล้วนะครับผมเป็นไงเบาะรุ่นใหม่นะครับปรับไฟฟ้าในการเอนนะครับแล้วก็แน่นอนมีปรับดึงน่องด้วยนะครับเหมือนตัวเดิมนะครับแต่ที่อัปเกรดขึ้นมานะฮะตัวนี้ก็จะมีเบาะเย็นเบาะอุ่น ให้ปรับได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งปกติแล้วตัวเก่าถ้าเป็นเบาะเย็นอุ่นนี่เฉพาะ Executive Lounge ตัวนี้มีมาให้เลยต่อเลยครับตัวนี้เลยนะครับสำหรับที่วางแก้วนะครับอยู่ที่เดิมครับทุกคนแล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับตรงนี้ก็จะมีตัวโต๊ะกลางสามารถเปิดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่อยากวางของนะครับผมแล้วก็แน่นอนตรงนี้จะเป็นช่องนะฮะที่ทำให้เพื่อนๆเดินไปใช้ช่องเบาะหลังได้เลยเพราะรถตัวนี้เป็น seven seater นั่นเองนะครับ เบาะรุ่นใหม่เนี้ยต้องบอกเลยการเอนนี่ปรับได้แบบเป็น flat bed เลยนะลองดู ถึงกับนอนได้เลยอะ
หลับเลยอะ
สบายไปอาจารย์ดูดิ
ทำงานมาเหนื่อยๆนะ
ทำงานมาเหนื่อยๆนั่งอย่างนี้ปุ๊บ
รอ
เรียบร้อยมากครับเบาะแบบ
ไม่พอดูดาวได้ด้วย
ใช่ข้างบนก็คือจะเป็น twin roof แล้วนะครับหลังคานะครับหลังคาจะมีการอัปเกรดใหม่ให้เหมือนกับตัว Lexus นั่นเองนะฮะเมื่อก่อนจะเป็น twin moonroof เนาะมีหลังคาหน้ากับบานหลังตัวนี้จะแบ่งแยกเป็นซ้ายกับขวาเลยนะครับผมสำหรับปุ่มสวิตช์ข้างบนนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับแน่นอนข้างบนนี้นะครับจะมี roof shade สำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าแดดแรงไปหน่อยเราปิด roof shade ได้นี่ครับ กดปิดได้ทั้งสองฝั่ง นี่ปิด roof shade ปุ๊บ เราก็มาดูครับด้านบนนะฮะเราสามารถเลือกสีนะครับผม ปรับสีต่างๆได้นะครับสำหรับตัวไฟที่เป็น อยู่ตรง
แอมเบียน
ขอบครับตัว ambient light ที่เป็นอยู่ตรงตัวขอบของหลังคานั่นเองนะฮะ ปรับแสงปรับสีได้นี่ครับสีเยอะมากเนาะยี่สิบสามสีใช่ไหม
ครับผม
ปรับสีได้มันเลยอะบอกเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบสีม่วงเหมือนผมนะฮะก็ตั้งไว้สีม่วงแบบนี้เลยนี่ เป็นไงดูแบบแก๊งดีอะสวยนะ นะครับผม roof shade นะครับตรงนี้มี air conditioning อยู่ข้างบนตรงนี้ถือว่าแบบเย็นมากเลยนะครับผม แอร์เย็นมากชอบเลยนะครับแอร์เป็นระบบ auto ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บแว่นตานะครับช่องเก็บแว่นตาก็มีอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็แน่นอนตรงนี้เปิดไฟได้แล้วก็ปิดไฟได้เช่นกันนี่เป็นไงสว่างนะ สว่างเลยนะ
เร่งความสว่าง
ใช่ครับถูกต้องครับ แบบสวยอะ ออปชั่นครบถ้วนแบบนี้นะครับเปิด roof shade มา นี่ เดี๋ยวเราลอง side shade ไหมตัวใหม่มี side shade ครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูม่านไฟฟ้าด้านข้างกันจากตัวเก่าที่เคยต้องใช้มือดึงใช่ไหม ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูครับ side shade นี่ เป็นไง
เท่เลยอะ
มืดเลยครับปิดทีแบบโอ้โหสวยงามมาก เปิดอีกทีครับ นี่ หน้าหลังเลยนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราลองกระจกให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับกระจกด้านข้าง แบบนี้เลยนะฮะกดตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่บานยาวมากนะ
งานใหญ่
สามารถเปิดได้เลย <laughs> กระจกแบบดูดิความยาวมันยาวมากเลยนะครับ เปิดได้เลยครับเปิดแล้วก็ไงโอเคครับสองพวงครับน้อง
ไม่ซื้อพวงมาลัย
<laughs> อุดหนุน อุดหนุนหน่อย นะครับ โอเค โอเคลองเบาะนี้แล้วเดี๋ยวเราไปลองเบาะหลังไหม
ไปลองดูครับพี่ พี่สูงเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบสี่ครับ
ลองแปดสี่
ลองปรับเบาะหลังดูนะครับ
ขึ้นมาหน่อย
ฮึบ ลองนั่งเบาะด้านหลัง สำหรับเบาะด้านหลังบอกเลยว่านั่งได้ดีเหมือนกันนะฮะ มาเราทำการนั่งเรียบร้อยโอเคครับนั่งเบาะข้างหลังแล้วนะครับสำหรับผมแล้วก็ถือว่า นั่งได้แหละนั่งระยะไกลก็นั่งได้ตัวเบาะ ตัวหมอนนี้สามารถยกขึ้นได้นะครับแล้วเราก็พิง รู้สึกนั่งสบายดีนะ สบายกว่าตัวเก่าต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็แน่นอนตรงนี้มีช่องแอร์สำหรับ ผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับทำให้ แอร์เย็นสบาย ปกติข้างหลังนี่จะไม่ค่อยมีแอร์เนาะ
ใช่ใช่
เรานี่เลยครับส่องแอร์ตรงนี้ได้เลยนะ
ยาว
มีที่วางแก้ว มีที่ชาร์จเป็น ยู เอส บี ซี แล้ว นะครับ บอกเลยว่ามีทั้งสองฝั่ง ใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับ เบาะนุ่ม หนังนุ่มนั่งสบาย มีที่วางแขน นี่มีที่วางแขน นั่งสบายนะครับผม สมมุติว่าเรานั่งกัน หก คนแล้วก็วางเปิดวางแขน ถ้านั่งกัน เจ็ด คน ก็คนที่นั่งอยู่ตรงกลางก็ เบียดนิดหน่อย เพราะว่ามีเบาะหัวพิงด้วยเห็นไหมมีพนักพิงให้นะครับ ก็เบียดอีกนิดนึงนะครับ เรามารีวิวกันแบบ real ๆแบบนี้แหละเนาะ ชิลๆเลยนะครับสำหรับตัว Alphard สี่สิบ นี้ บอกเลยว่าชอบนะจารย์ นะครับ ชอบความหรูหราของการที่แบบมีช่องตรงกลางเงี้ย และด้วยความที่เสียงแอร์มันจะแบบ ก้องๆอ่ะเวลาปิดเงียบๆเหมือนอยู่ในเครื่องบินเลยนะ
เหมือนเครื่องบินนะกำลังจะพูดว่าเหมือนเหมือนเครื่องบินเลย
แล้วก็เออมีช่องไฟเงี้ย อารมณ์เหมือนนั่งอยู่ในเรือบินเรือบิน แล้วก็แบบตัวนี้ก็จะเป็นชั้นแบบ เบาะที่เป็นเหมือนกับ business class
ครับ
ตัวผมก็จะอยู่ใน economy <laughs> ครับ แต่ว่านั่ง business class ได้
ช่อง ริมริมหน้าต่าง
ใช่ครับ ช่องริมหน้าต่างด้วยนิดหน่อยนี่ครับปิดเฉดได้ด้วย
มีม่านไหมฮะข้างหลังโอเค
ม่านปิดคู่มาเลยไงฮะ ถ้าเกิดกดจากข้างหน้านะครับ ปิดคู่ได้เลย เนาะแล้วตัวนี้ก็เบาะ business class แบบนั่งสบาย ปรับอุ่นเย็นได้ นะ
ครับผม
ลองดูข้างหน้าอีกนิดนึง ดูข้าง
ดูระบบข้างหน้ากัน
ไปสำหรับ cockpit ข้างหน้า Alphard สี่สิบ นะครับ มีความโฉบเฉี่ยว มีความให้ความรู้สึกนะ เหมือนขับเครื่องบินดีนะนะครับ เพราะว่าตัวคอนโซลหน้าเนี่ยจะมีความโค้งรับ ต้องบอกว่าทั้งสองฝั่งมีความโค้งรับ และมีการแบ่งตัวคอนโซลเป็นเหมือน double volume ตัวเก่าจะเป็นแบบ volume เดียวเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบตรงคอนโซลกลางมีการหล่นลงมา เพื่อให้รถมันดูเฉี่ยวดูสปอร์ตขึ้นนะครับ เพื่อให้รับกับจอสกรีนอันใหญ่ที่แบบ โคตรใหญ่ <laughs> ตัวนี้ดูดิใช่ไหมจอนี้ใหญ่กว่าเดิมมากบอกเลยนะครับ ใหญ่กว่าเดิมมาก นะครับ ดูไงก็คือชัดเจนน่าใช้นะครับ การปรับแอร์ก็โคตรเท่ดูดิ มีจออยู่ในนี้ใช้จอเดียวกันเลยนะ แต่ว่าเอาสวิตช์มาครอบทับไว้สวิตช์กลมๆนะครับผม เลือกภาษาอะไรได้ครบถ้วนนะครับผมสำหรับตัว Entertainment ตัวนี้นะครับ มีภาษาอังกฤษให้นะครับ ครบถ้วนเลย ตรงนี้มีช่องนะฮะ สามารถวางแก้วน้ำสำหรับคนขับได้ นะครับ วัสดุดีมากนะครับ วัสดุตรงนี้นะครับ เห็นไหมเป็นหนังทั้งหมด หนังเย็บนะ วัสดุถือว่าสวยงามมากนะครับ ให้feeling แบบไม่มีความพลาสติกเลย จับตรงไหนก็หนัง จับตรงไหนก็หนังหมดเลยทุกอย่าง พวงมาลัย สาม ก้านดูสปอร์ต มีลายไม้ให้ตรงกลางด้วย พร้อมด้วยตัวพวงมาลัยที่เป็น multifunction แบบครบถ้วน ปรับโหมดต่างๆ ได้สำหรับระบบ Drive Assist ที่เมื่อก่อนเคยปรับอยู่ในจอสำหรับตัว สามสิบ นะครับ ย้ายมาอยู่ในจอใหญ่ตัวนี้เลยนะครับผม เรามาไล่ดูกันนะครับสำหรับ Driving Assist ของรถที่ออปชันเต็มๆ อย่างนี้มีอะไรบ้างนะครับ Lane Departure Alert System นะครับ ออกนอกตัวเลนนะครับ มีการบอกแจ้งเตือน Park Assist Sensor นะครับ ก็มีให้ด้วยนะครับผม Blind Spot Monitoring นะครับ เป็นตัวไฟแวบๆ อยู่ที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับ Rear Cross Traffic Alert เป็นตัวเตือนสำหรับระยะรถด้านหลังที่มองยากก็จะเป็นเซ็นเซอร์มาให้เพิ่มด้วยนะครับผม ไล่ต่อมานะครับ Parking Support Brake นะครับ ก็เวลาถอยหลังนะครับ มีการตัวเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตว่าการที่เรามี assist ด้านหลังเพิ่มเนี่ย เพราะว่ารถข้างหลังเนี่ยมีจุดบอดสูงนั่นเองนะครับ มีการช่วยเบรก มีการช่วยเตือนครบเลย Safe Exit Assist นะครับ ก็เวลาเปิดประตูปุ๊บ ถ้ามีรถวิ่งมาจะมีการเตือนให้ด้วยนะครับ Rear Camera Detection นะครับ มีการมีการเตือนให้ครบถ้วนจากด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ Road Sign Assist ด้วยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดและไม่โดนใบสั่งมาถึงบ้านนะฮะ
ความเร็ว
สำหรับตัว Speed Monitor นี่มีมาให้ครบเลยนะครับ ลองดูกล้องถอยไหม
ครับผม
มา นี่เป็นไง สามหกศูนย์นะฮะ หมุนพวงมาลัยแล้วเลี้ยวตามเห็นนะ นี่ นี่คือของเดิมนะฮะ ไม่ใช่ว่ามาติดจากบ้านเรานะ อันนี้ให้มาหมดเลยนะฮะ เป็นไง ร้านวิทยุเซ็งเลย
เออมีไฟนะ
<laughs> ไม่มีกล้องให้ติดแล้ว
แล้วชาร์จด้วย
ชัดแจ๋วเลยนะครับผม แล้วก็มีกล้องถ้าเกิดอยากติดเพิ่มก็คือเป็นกล้องอุบัติเหตุนะครับ ติดเพิ่มได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่ทำอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์อยู่ อย่าเพิ่งเสียใจไป มีอะไรให้ติดอีกเยอะ <laughs> นะครับ มีอะไรให้ติดอีกเยอะนะครับมาดูนี่ Inner Mirror นะครับ กระจกมองหลัง กระจกมองด้านหลังที่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นกระจกทั่วไป แต่ถ้าเราปรับปุ๊บทำให้มองข้างหลังได้ชัดเลย โดยที่ไม่ต้องมองผ่านผู้โดยสารถ้าคนนั่งเยอะ เป็นไง ก็คือจะแบบช่วยได้เยอะมาก ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ ด้านบนนี้นะครับ แน่นอนมีฝาท้ายไฟฟ้า เปิดประตูให้ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ สามารถกดเปิดได้เลย นี่ โอเค สามารถเปิดกดเปิดได้เลยนะครับ กดเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ เปิดได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดด้วย ครบเลย Roof Shade Side Shade เปิดได้หมดเลยแน่นอนครับ กดทีเดียวเปิดคู่เลยนะฮะ ปิดคู่เปิดคู่เลย Roof Shade Side Shade กดเองได้หมดเลยสำหรับผู้โดยสารด้านหน้านะครับผมหรือคนขับด้านหน้านะครับ แล้วก็มีช่องใส่ Ray-Ban ไว้ให้อันนึง
ใส่แว่นตา
นะครับ ใส่ Ray-Ban ให้มีช่องใส่บัตรทางด่วนไว้ตรงนี้ เปิดนี่มาปุ๊บ เป็นไง มีไฟให้ด้วยนะฮะ นี่ มีไฟให้ครบถ้วน บานใหญ่ด้วยนะดูดิ มันเริ่มเลย เปิดปิดได้ครบถ้วนเลยนะครับ ตัวกระจกข้างนอกมีของแต่งมาให้ด้วยนะ
กันศาสตร์
ใช่ป่ะ มีกันสาดนอกมาให้ด้วยนะ ให้มาครบถ้วนเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เบาะที่นั่งนั่งสบายมากๆครับ เป็นเบาะ full electric เลยนะครับ ปรับได้เต็มที่เลยนะครับ ตามที่เพื่อนๆอยากนั่งเลย และแถมมี memory สามจุดด้วยเป็นไง เหมือนรถยุโรปแล้วอะ
ใช่ครับ
เหมือนรถยุโรปแล้วอะตัวเนี้ยนะครับ ปรับกระจกล็อกกระจกตรงนี้ครบเลยนะครับ มาดูช่องนี้นะฮะ ช่องนี้เป็นช่องวางแก้วนะครับผม แล้วก็สำหรับกุญแจรุ่นใหม่นะฮะ โอเค นี่เลยครับกุญแจรุ่นใหม่นะฮะ จะเป็นโลโก้ Alphard ตรงนี้ มีความหนังตรงนี้ด้วยนะ มีแบบมีกรอบหนังให้นิดนึงนะครับ เพิ่มความ luxury ให้ ดอกกุญแจก็กระชับมือเบาดิ น้ำหนักเบานะครับ น่าใช้มากสำหรับตัวเก๊ะกลางนี้เปิดมานะครับ ใส่ของได้เยอะมากลึกเลยเลย แล้วก็มีตัวชาร์จนะครับ ยู เอส บี-C พร้อมด้วยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีมาให้ครบถ้วนเลยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้สล็อตต่างๆ ต้องการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ถือว่ามีให้ครบถ้วนตั้งแต่เบาะหน้ายันเบาะคนหลังสุด
ครับ
นะครับ ตัว ยู เอส บี-C มีมาให้ทุกจุดจริงๆนะครับ เป็นไงสำหรับออปชันของ Alphard สี่สิบ ตัวนี้นะครับ เราไล่มาขนาดนี้ก็คือครบถ้วนแล้วแหละนะครับผมก็คือตัวเนี้ยจะเป็นออปชันที่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวที่เป็นรถตัวเครื่องเบนซินล้วน หรือว่าจะเป็นตัวรถที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับผมก็ไล่มาตั้งแต่ Alphard Z หรือว่า Alphard ที่เป็น hev นะครับจะมีออปชันเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ถ้าอัพไปมากกว่านี้ก็จะเป็นตัว Executive Lounge แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆ ที่มี budget อยู่แล้วก็ซื้อ Executive Lounge ได้เลยนะครับ คันหนึ่งหกเจ็ด ล้าน หรือว่าถ้าเพื่อนๆที่พอใจกับออปชันแบบนี้ซึ่งผมว่าโอเคนะสำหรับราคา สี่ ล้านกว่าบาทได้ออปชันแบบนี้โคตรดีเลยนะครับ ที่ราคาขึ้นมากกว่าตัวเดิมเพื่อนๆก็สังเกตเห็นแล้วว่า อ๋อ เพราะว่าเทคโนโลยีที่เขาให้มาเนี่ยมากมายเลยนะครับ รวมไปถึง Body Chassis ก็จะเป็น Body Chassis เดียวกันกับ Lexus ที่ราคาไปถึงเลข เจ็ด ล้านกลางเลยนะก็ไม่แปลกที่โฉมนี้นะครับ ราคา Retail Price จะราคาขึ้น ไม่ใช่ว่าเขาขายที่เท่าเดิมที่ญี่ปุ่น แล้วมาเพิ่มราคาที่ไทยกำไรเยอะไม่ใช่ แต่ว่าเกิดจากว่าที่ Retail Price หรือว่าต้นทุนในการผลิตของแบบเนี้ยราคามันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแหละกับ Body Chassis พวกนี้ด้วยมีการ develop มาใช้งานกับเทคโนโลยีที่เป็นรถที่แพงขึ้น การนั่งที่นิ่มขึ้น กระชับขึ้น firm ขึ้น ออปชันที่ให้มากขึ้นนะครับผมเทียบเคียงกับยุโรป อันนี้คือดีกว่ารถตู้ยุโรปเยอะๆเลยต้องพูดนะฮะรถตู้ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถตู้นะครับที่น่าใช้ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นด้วยผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมทั้ง Toyota Alphard และ Vellfire Option ภายในเหมือนกันต่างกันที่หน้าตาภายนอกเท่านั้นเองนะครับภายหน้าไฟท้ายนิดนึงนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ดูคันนี้แล้ว บอกว่าเอ้ยอยากได้หน้า Vellfire ข้างในออปชันเหมือนกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับเป็นการรีวิวนะครับของ Alphard สองพันยี่สิบสี่ เลย เพื่อนๆที่อยากได้รถตู้นี้นะครับแน่นอนครับศูนย์ Alphard ก็มีหรือว่ารถนำเข้าอิสระทั่วไปมีหมดเลยนะครับผมโทรหา Kevin BKK ก็ได้มาเลยนะครับ
พี่เควินก็มีเหมือนกัน
เนาะเฮ้ยเราก็โอเคไง คือเรามารีวิวเพื่อแบบให้ทุกคนเห็นภาพว่าเฮ้ยรถเป็นยังไงนะครับน่านั่งน่าใช้ไหมออปชันดีไหมคุ้มกับราคาที่ซื้อไหมเพราะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับ subscribe ช่องของเราด้วย Kevin BKK นะครับแล้วก็อยากได้คอมเมนต์มานะครับ อยากให้เรานะครับมารีวิวรถคันไหนบอกมาเลยเพิ่มเติมนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้เควินจานปั้น แล้วก็แน่นอน Alphard สี่สิบ Z คันนี้ลาไปก่อนเนาะ
ครับผม
จัดไป
สวัสดีครับ
เจอกันหน้าสวัสดีครับ
I decided to play it safe and I shouldn't.
Information gathering.
In a hoodie with my face all crooked. Suckers hate, it's all goody. They just wanna say what you shouldn't. Say what you couldn't do, but look it, they softer than pudding. <laughs> Sweeter than a chocolate chip cookie. So I punch they number like a bookie. They wishing they could cook me. They wishing they was fishing and could hook me. They wishing they could tell their man they took me. But looky,
Hold on.
I'm always in protect mode.
Yeah.
I keep my enemies, frenemies in a guess mode.
Yeah.
I don't have time for these suckers that be in yes mode. You playing checkers, I'm sorry, but I'm in chess mode.
Yeah.
Damn. Laced up, check. Bags packed, check. Make moves, check. Sorry, mate. Laced up, check. Bags packed, check. Make moves, check. Sorry, mate, check.
The stakes are very high. Find the, the juiciest principles. I want you to think of yourself as a general standing on a battlefield. And your task is not just to win the battlefield that's right in front of you, but to win the larger campaign, the war that you've been tasked to win. Now, the question is, what kind of a general are you?
Happy New Year สอง พันยี่สิบสี่ ครับ Kevin BKK กับจานปั้นเหมือนเดิม วันนี้มากันแบบเดือดๆเลยนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะต้องบอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่เป็นไงมันมากนะครับผมต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะครับที่มาสนับสนุนเควินกับจานปั้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับโชว์รูม Yuma Motors ของเรา Kevin BKK Garage แล้วก็อู่ Service Supercar Specialist นะครับผมขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะครับที่ไว้วางใจนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเราสนับสนุนเรานะครับเอารถมาดูแลมา service มาซื้อมาขายกับเราครับบอกเลยว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งมากๆครับแล้วก็ขอให้ลูกค้าทุกคนนะเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยอีกร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับปีหน้าอย่าลืมกลับมาซื้อรถเราอีกนะเฮ้ย <laughs> นะครับสำหรับปีหน้านะบอกเลย สองพันยี่สิบสี่ นะมีอะไรเดือดๆอีกมากมายรถสวยราคาดีของเรานะครับมาแบบ hot ๆแล้วก็แน่นอนครับ location ใหม่ไว้จานนะ location ใหม่พร้อมเราพร้อมบริการลูกค้าในโซนใหม่ที่อยู่ในโซนบรมราชชนนีแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะครับจำไว้เลยนะบรม เจ็ดเจ็ด สำหรับปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสี่ โปรเจกต์เราใหม่มากมายสำหรับ location ใหม่ด้วยนะครับมีการดูแลลูกค้าที่กว้างขวางขึ้นมี operation ที่ใหญ่ขึ้นมีทีมงานที่เยอะขึ้นนะครับยังไงก็ขอบคุณลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนเราอยู่นะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับทำให้เราอ่ะมีการเจริญเติบโตมีการได้ก้าวเดินเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถดูแลลูกค้าได้ง่ายขึ้นลูกค้าสามารถมี service ต่างๆได้มากขึ้นอีกนะครับต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านจริงๆนะครับแล้วก็เควินนะครับแน่นอนกับทีมงานทุกคนนะครับจะฟิตร่างกายเตรียมพร้อมเลยสำหรับปีใหม่นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าหวดเต็มที่นะครับสำหรับปีหน้านะครับผมก็มี service ใหม่ๆนะครับซื้อขายรถรถใหม่รถมือสองนะครับผมรถ supercar luxury van นะครับมี Alphard ตัวใหม่ สี่สิบ พร้อมให้สั่งอีกนะครับอย่าง hot เลยมี wrap รถ wrap ใส wrap เปลี่ยนสีรถมาให้เพื่อนๆได้ดูแลเพิ่มเติมกันไปอีกนะครับแล้วก็มีพื้นที่ปาร์ตี้จัดส่งรถเอ้ย รอเลยเนี้ย รอเลยนะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่อยากให้เราดูแลนะครับ ติดต่อมาเลย Kevin BKK Let's go ขอบคุณครับผม Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ Let's go.
Sweeter than a chocolate chip cookie. So I punch they number like a bookie. They wishing they could cook me. They wishing they was fishing and could hook me. They wishing they could tell their man they took me. But looky,
Hold on.
I'm always in protect mode.
Yeah.
I keep my enemies, frenemies in a guess mode.
Yeah.
I don't have time for these suckers that be in yes mode. You playing checkers, I'm sorry, but I'm in chess mode.
Yeah.
Damn. Laced up, check. Bags packed.